สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวลานลื่นลมชมเมืองชุมแสง ถนนริมเขื่อนแม่น้ำน่าน ในอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ที่ยังคงไว้โดยบรรยากาศริมน้ำที่เก่าแก่ และวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เรียบง่าย ไปชมกันได้เลยค่ะว่าจะสวยงามและ perfect ขนาดไหน ทั้งสองฝั่งเต็มไปด้วยของกินและของใช้ให้เราได้เลือกซื้อกันได้หลากหลาย และขอบอกเลยว่าของกินที่นี่ก็อร่อยไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกัน เป็นถนนคนเดินที่ผู้คนมาเดินเที่ยวกันเยอะแยะมากมาย และร้านค้าก็เยอะมากๆด้วยเช่นกันค่ะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าตอนที่เราไปนั้นยังไม่ถึงเวลาเริ่มงาน ร้านค้ายังมาไม่หมดเลยค่ะ ขึ้นไปชมวิวสูงๆจากสะพานหิรัญนฤมิต ถ้าเกิดเรามองรอบๆ เราจะได้เห็นวิวสวยๆมากมายเลยค่ะ ต่อมามีจุดตั้งพักกินลมชมวิวที่ร้านขันโตก ชมดนตรีไพเราะจากโรงเรียนต่างๆ และซุ้มอยากชวนเธอพามาลองชิมไว้ถ่ายรูปกันด้วย ดื่มด่ำกับบรรยากาศริมแม่น้ำน่านกันไปเลยค่ะ และเติมพลังให้ชื่นใจกันสักหน่อย โดยไอติมหลอดโบราณหวานชื่นใจ ต่อมาขนมโตเกียวที่ไม่ได้อยู่ในโตเกียวประเทศญี่ปุ่น แต่อยู่ในประเทศไทยนั่นเองค่ะ พิซซ่าที่อบสดใหม่ๆจากเตา รับรองว่าร้านนี้ก็เด็ดมากเช่นกันค่ะ พอขึ้นมาบนร้านแล้วมาดูสิคะว่ามีร้านอะไรบ้าง อย่างเช่น ร้านเสื้อผ้ามือสอง ร้านเคสโทรศัพท์พบกับผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่ชาวบ้านนำออกมาบริการ ร้านข้าวของเครื่องใช้ของกินที่มากมาย เลือกไม่ถูกเลยว่าจะแวะร้านไหน เพราะว่าลายตาไปหมดเลย นอกจากถนนคนเดินชุมแสงจะมีของกินของใช้อย่างมากมายแล้ว ก็ยังมีจุดชมวิวไว้ถ่ายรูปกันอีกด้วย อย่างเช่น สะพานหิรัญนฤมิตร ชุมแสงแกลเลอรี่ ตลาดเก่าร้อยปีชุมแสง พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ประกอบอยู่ในถนนคนเดินชุมแสงหมดเลย สามารถไปถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ โพสต์ลงโซเชียลกันได้เลยนะคะ โดยถนนคนเดินชุมแสงเปิดให้บริการทุกวันเสาร์ เวลาตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ